โอเคครับ วันนี้กลับมากับผมช่อง Jajob ครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น map ชื่อว่า Untitled Trip นะครับ เป็น map ของผู้พัฒนาเดิมของ Dusty Trip และมันเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆในขณะนี้ แล้วผม เพิ่งมาเล่น <laughs> มามาก่อนแล้วก่อนดีกว่า อยากอยากรู้ยังจะมีระบบอะไรใหม่บ้าง ก็เล่นไปก่อนเถอะ นั่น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 ผมเกิดมาก็เจอแล้วน่ะ สิ่งปลูกสร้างแหลกๆทำให้คอมผมเล่นได้แค่เจ็ดเฟรม ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นลื่นๆกว่านี้ เออช่วยกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้แล้วขี้หายแล้วแปดเฟรม โอ้ สิ่งก่อสร้าง โอ้ยีดสิ่งก่อสร้าง โอเคครับ ผมหลุดไปจากระยะสิ่งก่อสร้างปุ๊บแล้วคอมผม มีชีวิตชีวาเลยครับท่านผู้ชม โอเค ซอมบี้ใหม่ๆ โอ้โหโคตรน่ากลัวชิบหายเลย มันติดขวาน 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 โอ้ชีต โอ้ขวานติดสับทีนึงขวานติดเลย โอเคครับมันตายแล้วอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มีระบบขวานติดตัวกระสบด้วย โอ้ย ดีมาก โอเค แล้วก็ระเบิด อันดีเดิมครับท่านผู้ชม เหมือนกับใน Dusty Trip อืม โอเค อย่างน้อยขวานเกมนี้ก็ one shot แล้ววะ กับอีกตัวหนึ่งไปบ้าน โอเค ตายยังวะ ยังไม่ตาย มันขวานมันติดกับตัวอีกที อุ้ยแหลกแหลกเชี่ย กูเกลียดบิ๊กเกกูเกลียดอีกเกมนี้ว่ะ โอเคตายเลย เฮ้ย มึงกะจะไม่ตายเหรอที อ๋อชีตีตัวเองตายตีตัวเอง <laughs> อ้าวเหมือนรู้สึกว่า อ้ายเชี่ยเอ้ยขวานติดตัวตัวเอง แล้วนี่ระบบแบตเตอรี่แล้วเสียงกินไมค์ครับตึงๆโอเคผมได้แบตเตอรี่มาก้อนหนึ่งละ โอเคแล้วผมเอาไงขวานที่ติดตัวผมอยู่ตอนนี้ ช่างมัน ก้อนอีกเกมนี้ทำคอม ทำคอมผมใกล้ระเบิดได้ครับท่านผู้ชม อาการแหลกแบบนี้ผมไม่ค่อยแย่เพราะผมเคยเล่นเกมแหลกกว่านี้มาก่อน ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ ยี่สิบสองเฟรมชิวๆครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากเห็นผมเล่นลื่นขึ้นก็กดฝากกดฝากกด sub เลยครับเป็นอะไรที่ดีมาก โอเคอย่ากด sub เดียวกดไลค์ด้วย ระบบน้ำมันเหมือนเดิมถ้าจับน้ำมันก็ดีขึ้นแฮะ ใช่เขา ลงรายละเอียดจริงๆเกมนี้ ก็มาอีกบ้างวะในบ้านเฮ้ยเปิดไฟ โอ้ โอ้ปุ่มอยู่นั่นโอเค โอเคกดค้างเพื่อ อันนี้เปิดไฟโอเคแหละคลิปหายเลยนี่ก็โคตรคุกกี้ครับท่านผู้ชมโคตรคุกกี้ เชี่ยเกมเพิ่งเปิดครับอย่างนี้เลยครับเกมมันบั๊ก <laughs> เกมบั๊กโคตรเชี่ยเลย ลงมาดิเครื่องยนต์ เออแล้วผมขอเตือนไว้อย่างหนึ่งคือมันเพิ่งเปิดนะเนาะโทรศัพท์ยังเล่นไม่ได้ ก็ เสียดายครับสำหรับคนที่เล่นโทรศัพท์ถ้าคอมใครไหวก็ไม่เล่นเลยครับมันออกจากคอมใกล้ระเบิดนิดนึงก็พอ โอเค โอเครถสติด อืม กด Z ดิ เออ Z ติด โอเค แล้วก็ โอ้ my พี ซี คอมผมใกล้ระเบิดแล้วครับ โอเคผมเจอไอ้นี่ขนมปัง ไม่ได้แซนด์วิช เก็บไปด้วย แปะกับรถ คงคงจะไม่บินนะรถคราวนี้ เฮ้ยทำไมไม่ติดได้อ่ะเฮ้ย เอ้ย ไม่ติดได้โอเคช่างมัน แล้วก็นี่อะไรเนี่ยบาโลน่า ใช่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 อันนี้ก็บาเก็ตอย่าเอาสรรหาบาเก็ตติดรถครับตอนชื่อตอนเพิ่งเกมเปิดใหม่ๆ มันทำให้รถคุณลอยได้มันก็บินได้ somehow นั่นไง เกมยังคุณภาพอยู่ครับผมเติมอย่างนี้แหละ เกมเปิดใหม่ต้องต้องใจเย็นหน่อยเกมเปิดใหม่โอเคเกมเปิดใหม่ <laughs> เย้ วันนี้กูจะได้ไปปะเนี่ย โอเคประกอบโอ้เครื่องยนต์อันนี้ระบบน้ำหนักเหมือนใน The Long Drive ครับท่านผู้ชมระบบน้ำหนักอย่างเงี้ยนะ โอเค วางเซ่ เฮียนี่กูจะมาติดรถแล้วโอเควาง ยังพุทโธ นะโมพุทโธเฮียสักอย่างอะทำให้กูใจเย็นดิโอเค โอเควางแล้วก็ โอเคผมผมว่าสภาพรถผมเกิดมาพร้อมแล้วตอนนี้คอมผมคอมผมใกล้ระเบิดแล้วออกจากพื้นที่นี้กันก่อนเถอะ อีนั่งรถเอานั่งรถเกมบั๊กใช่ไหมเอาไม่เป็นไรครับมันเปิดใหม่พุทโธนะโมโอเคแล้ว สตาร์ทรถ อืมโอเค ไปกัน อย่างน้อยมันก็ยังไม่ฆ่าคอมผมได้แล้วกัน อืมง่ายเสียงเครื่องมันฟินจริงๆเลย อืมง่ายความรู้สึกเดิมๆเหมือนใน Long Drive โอเค แล้วเกมมันค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าไงนะ แหลกเชี่ย โอเคผมผมกับกราฟิกลงปะกราฟิกลงกราฟิกลงกราฟิกสิบอยู่ โอเคเอาสักเจ็ดแล้วกัน ได้ลื่น โอเคครับท่านผู้ชมกราฟิกเจ็ดกับภาพ ออกไปทาง Dusty Trip เลยครับ แต่นี่คือ Untitled Trip งั้นมันภาพจะสวยกว่า โอเค แล้วมันพยายามจะฆ่าคอมผมด้วย โอเค เรามาดีแล้ว ซอมบี้ของความแหลกขวาเขีย โอ้โหมีซอมบี้ด้วย อู้น้ำน้ำน้ำจะเดือดน้ำจะเดือดอู้อู้คอมกูจะระเบิดโอ้ ยี่ลู อ้าวขวานยังติดตัวอยู่ด้วยไอ้ส้นตีน โอเคครับเออเกมนี้นอกจากมันไม่เปย์ มันไม่ pay to win เนี่ยมันดีอย่างนี้แหละมันเกิดใหม่ได้ตลอดหรือเปล่านะมีมีมีจำกัดเกิดผมก็ไม่รู้ มีกำจัดเอ๊ะลำปากไม่ตายขี้ดิ มีจำกัดเกิดผมก็ไม่รู้นะโอเค เกิดหรือเปล่าก็ โอ้พงไม่ตายกูตีตัว เชี่ยเกมโอ้ โฮลีบีบ โอเค ระเบิดกูช่วยกูได้ทุกอย่าง ไปงูวาง <laughs> อย่างนี้แหละท่านผู้ชมคลาสท่านผู้ชมก็ได้ก็ได้ โอเค <laughs> คลาสสิกเกมดีๆอย่างนี้แหละ หนุกกว่า The Dusty Trip ตั้งเยอะนี่แหละ Untitled Trip ผู้พัฒนาคนดีคนเดิม Dixmin ทำไม่ได้ในระเบิดให้ของดี นะในนี้มี เฮ้ยนี่อะไรชิ้นส่วนเปลี่ยนหรอเฟืองหรอน่าจะมีผลในอนาคตมั้ง ดีเซลน่าจะมีโมเดลเครื่องอีก โอเคแปะบนรถแล้วจะไม่บินไปไหนนะ โอเคมันไม่บิน Holy Beep นี่มันอะไรเนี่ยแก๊สหนึ่งลิตร นี่ในถังไม่มีอะไรอันนี้คือเครื่องเล่นเพลงไม่ใช้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเคไม่มีอะไรละ นี่ นี่แหละ เทพ โคตรเทพเลยแล้วแล้วแล้วขวดนมงูหายไปไหนวะนั่นน่ะขวดนมไง เงี้ยขวดนม ฮะ ฮะอีกแล้วโอเคไปดีกว่าเสียเวลามากเอา ค้อนนำโชคไว้ด้วยแม่งตีซอมบี้กว่าจะตายห่าแม่งรถอย่าเด้งก็พอ โอเค การสตาร์ทมีนี่มี โอเค มีแอนิเมชันเปลี่ยนเกียร์ถือว่าเกมนี้ผมให้สิบครับ ถ้ามีระบบเปลี่ยนเกียร์จริงผมให้เป็นเต็มล้านอ่ะ ระบบรถนี่มันดีจริงเลย เดี๋ยวกอคลิปไปยาวๆแล้วกัน น่าไม่มีอะไรเยอะ โอเค ผมบอกไม่มีอะไรเยอะวันนี้ผมเจอแล้วห่อน้ำ โอเค แล้วก็ มีอะไรหลุดอีกวะเนี่ย โอเค เครื่องยนต์ไม่หลุด ดีละ โอเค แล้วลูกโบลิ่ง สวยๆ ทำให้คอมกูกระตุก โอเค แล้วก็ โอลีบบีบ กระตุกชิบหายเลย เนี่ยแท่งทอง แท่งทอง แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เอาไป โอ้โห แม่งการน้ำชาโคตรคลาสสิก คอมพิวเตอร์เลย บนหอมีอะไรเนี่ย เฮ้ย มีของอ่ะบนหอเนี่ย โอ้ย ลูกป๊าดเอาไว้อมเล่น ไฟฉายเนี่ย นี่มีแบตอีก แล้วนี่อะไรเนี่ย เจอหมอน เจอหม้อน้ำ หม้อน้ำ เดี๋ยวมาเก็บ เนี่ยประตูรถเก้าอี้ เก้าอี้ปู่ย่า ไม่รู้เห็นเก่าดี ก็โอ้เพื่อนรักเลยเนี่ย ถังน้ำมัน ไอ้นี่ถังน้ำมันอะไรวะ แก๊สโอเคเอาลงไปเลย อ๋อแล้วแล้วแก๊สกูไปไหนละ นั่นเหรอ แก๊สกู โอเคเนี่ยแก๊สกูอยู่นี่ นี่ถังอะไรเนี่ย อย่าบอกถัง ที เอ็น ที อ่ะ ปุ้ม <laughs> โอเค ลงล่าง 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 โอ้ชิต เอาถังแก๊สกูไปไหนละ โอเค ช่างหัว แก๊สกูไอ้เหี้ยกูไปแล้วรถโง่ๆ มานี่มา กูให้อภัยมึงหลังจากที่เลี้ยงไปมาหลายๆรอบ โอเค นี่ดีเซล เติมได้แหละ โอเค ระบบกระจกสมจริง แล้วเสียงเมาส์นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก แล้วเสียงหมาเห่าด้วย มึงหยุดเห่าดิเหี้ย ตอนคืนมึงยังเห่าอีกแล้ววะ ขอกูมารถสตาร์ท เออ โอเคครับไปกันนะท่านผู้ชม อืม สรุปเข้าไปไม่ได้อะไรเลยอะ โคตรแย่อะ ข้างหน้าดีกว่ามีอะไร จำได้เกมหานี่มียางแบนด้วย น่าสนใจ อยากรู้ตอนแบน แล้ว แล้วกูเจอโคตรพ่อ โคตรแม่ซอมบี้อีกแล้ว โอเค โอเค ค้อนปอน ไม่ใช่ค้อนทอ บักป่ะ เฮ้ย คราวนี้ทำดีป่ะ เอาชิบหายมันหลับไปเลย มันหลับแต่มันยังไม่ตาย นั่นไงซอมบี้ปัญญาอ่อนเจอกู โอเค ยังไม่ตายเชื่อดี ซอมบี้ปัญญาอ่อนลุกขึ้นมา อย่าหลอกกูโอ้นั่นกูว่าละ อืมอีกทีนึงตื่นยังอีกทีเออตื่นมาตื่น ทุบซ้ำอืมตายโอเค เฮ้ย กูเกลียดซอมบี้เกมนี้ว่ะแม่ง ตื่นตื่นล้ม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 ตื่นตื่น นี่ออย เฮ้ยกูอยากได้แก๊สเฮ้ยกูตายของจริงออยบอกเธอไม่เลยก็ โอ้พ่อง โอเคครับรถผมยางระเบิดเรียบร้อย ยังไม่ระเบิดวะ อืมไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากโอเคครับไปทางที่ถัดไปหวังว่าน้ำมันจะไม่หมดแล้วเริ่มตามใหม่ เหมือนประตูรถกูหลุดเลยวะ โอเคปกติละ แล้วก็แปะยางแล้วก็รถจะบินไม่บินดีแล้ว โอเคกินขนมปัง มัดคอดประจำช่องกันดีกว่า เกมมึงอย่าบักใส่ดิอุตส่าห์ชมไอ้หยกอย่าบักใส่ดิโอ้ มึงกินดิ โอเคสิ่งกินโคตรไมครับเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคไปกันต่อ โอเครถสตาร์ทติดที โอ้ยมันจะเข้าคอมกูแล้วมันโคตรแหลกเลย มันมีบางอย่างผิดพลาด ไอชิบหาย โอเคต้องโอ้เสียงมอเตอร์ไซค์มันจะวิ่งหาตอนนี้กูเที่ยงคืนนะเว้ย โอเคแล้วก็ เอ้ยนี่เที่ยงคืนจะวิ่งหานักหนาวะ โอเคแล้วก็ไปต่อ มึงเก็บ รถเก็บนี่วะ ร้อยห้าเจ็ดเมตรละดูจากหน้าปัดเอาตรงนี้เยี่ยมระบบซูมใช้ได้ ดิ้งดองดิ้งดองไปกันต่อดีกว่า กอยาวๆแล้วกันถ้าไม่เจออะไร ไม่ก็น้ำมันหมดเริ่มตามใหม่ โอเครถผมสลายอีกรอบแล้ว มาดูกันว่าเออก็ไม่ได้สลายมาก อย่างน้อยก็ทำดีลใหม่บางแมปเรื่องรถสลายเนี่ย ไม่เรื่องแบบเลยเรื่องรถชนเป็นล้านรอบยังไม่พัง เออผมเจอเสียงเพื่อนเก่าลุกๆคุกคานอีกแล้วอะ คอน ช่วยได้ โอ้โห มึงเล่นเงี้ยเหรอ ออกมาก่อนมา ทุบหนึ่งตัว ทุบ ทุบ ทุบล้มล้มดิล้มคือเหี้ยล้ม ล้ม อ้าวมันตีกูโอ้มันเคี้ยวกู โอ้มันเคี้ยวมันเคี้ยวโอ้กูเจ็บ โอ้ยเคี้ยอย่าเคี้ยวกูแรงดิเว้ย โอ้ยเคี้ยวกูจะตายห่า ว้า อุ้ยรอเกิดใหม่ ปิดไมค์ด้วยดีกว่าวุ๊บไมค์ปิดเออ โอเคผมว่าให้คะแนนแบบนี้สิบเต็มสิบเนื่องจากผมสามารถตายได้แล้วเกิดใหม่ได้โอเคผมชอบรักท่านเลยดิกส์มีนตอนนี้จังหวะมืดโอเคชิบหายไม่มีไฟหน้ารถด้วยลืมหยิบมา โอเคครับท่านผู้ชมงั้นตามใหม่ครับโอเคครับท่านผู้ชมผม เพิ่งเกิดไอเนี่ยแล้วผมนี่คือตามใหม่ผมแล้วผมเพิ่งเกิดไอเนี่ยจากตรงนู้นเจอตรงเนี้ยแล้วเครื่องยนต์อะไรไม่รู้เปิดเครื่องยนต์ก่อน เออเปิดฝากระโปรงก่อน อ้าว อ้าวก็เครื่องยนต์อันเดิมตกใจอะไรวะ ต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละโอ้โหอันนี้ดีละ แล้วก็ อู้ผมเชื่อแบบนี้มีบัมพายโอเค กางเขนมาสักเด่นเลยแล้วก็แก๊สกูอยู่ไหนไม่แต่ออยออยทางนี้ก่อนแล้วกันก็ได้โอ้แย่ มันยากแต่มันเกิดใหม่ได้เลยแปลว่างั้นมันเล่นยากแต่มันเกิดใหม่ได้เลยงั้นแปลว่าจะเล่นชิวๆแล้วก็อุ้ยไอศตีม โอเคแล้วก็คอนดีๆใช่เดียวขวานี่ไอคอนสตีนเนี่ย มันไม่วันช็อตแต่มันไม่ติดกับตัวซอมบี้แล้วกันโอเค โอเคกูจะต่อยมึงละเกม โอเคเก็บของไปหมดเลย โอเคติดติดให้เรียบร้อยติดเรียบร้อยคลิปนี้อาจจะ ดูยาวไปหน่อยก็เนื่องจากการ skill ก็ตัดแล้วก็รถไอ้เหี้ยมอไซค์งงจะวิ่งแล้วเที่ยงคืน อ๋อเหี้ย <laughs> บักดีมากว่าแล้วแม่งทำไมมีคนบอกว่าแม่งบักเยอะ เอ้ยผู้พัฒนาบอกบักเยอะบักเยอะงี้นี่เจอแล้วเนี่ยบัก แบบเพิ่งเพิ่งอัลฟาเลยทำอะไรมากไม่ได้ ก็วิธีแก้ไงเอาเครื่องยนต์นี้ออกมา ก็เอาเครื่องยนต์นี้มาใส่แทน เครื่องยนต์เร็วๆหน้าตาเครื่องใหม่กว่าเยอะเลยอันนี้ใหม่กว่าเยอะเลยอู้อู้อู้ ไม่ต้องเสียใจเก็บไว้บนหลังคารถเผื่อแม่งบุบสลายไปก็หาสักอย่าง อุ้ยอุ้ยกูหนักโอ้ยเครื่องยนต์ไอ้ระบบน้ำหนัก เอามาจากเกมต้นฉบับเลยเว้ย ไอ้ต้นฉบับหมายถึงไม่ใช่ไอ้ Dusty Trip หมายถึงไอ้ The Along the Drive หรือ The Long Drive วะจำไม่ได้ชื่อเกมนั้นละกันใน Steam เกมมันจะส้นตีนกว่านี้มากเลยถ้ามีหลอดน้ำกับหลอดขี้ <laughs> โอ้บรรยากาศเกมต้นฉบับโอเคไฟหน้ารถหลุดไปข้างหนึ่งโอเคอย่างนี้ ไปต่อยาวๆโอเคแล้วก็บั๊ก อันมหาศาล โอเค กูต้องนั่งตกใจทุกรอบกับรถกูจะบินได้ไหมเนี่ย แล้วก็ขวาน โอเค รถไม่ต้องตกใจ รถยังไม่บิน เดี๋ยวก็ตกใจแหละถ้า นั่นกูว่าละ โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย กูต้องมาเก็บอีก กูมานั่งหัวร้อนกับเหี้ยรถ รถบักบักเนี่ย นี่ละก้อนหายนะก้อนหินอะ ผลักกระโปรงหน้าไปแล้ว กูเนี่ยแหละเกมคุณภาพ โอเค หม้อแบต แบตเตอรี่รถยนต์กับเครื่องยนต์กูไปแล้ว รถบิน <laughs> รถบิน โอ้ กูทรมานเหลือเกิน โอ้ กูจะถึง โอ้ ถึงเถอะ กูขอร้อง คราวนี้รถกูอย่าบินนะ เหมือนกูนั่งเล่นพนันเนี่ยว่ารถกูจะบินหรือไม่บินเนี่ย โอเค รถไม่บิน ไม่บิน ไม่บิน ดีละ รถไม่บิน อืม ทีนึง เอาให้ตกใจเล่นนิดหน่อย โอเค กูเชื่อ กูจะเป็นคนแรกที่กด dislike แมปหานี่ ให้กูถ่ายอย่างสงบสุขเฮ้อ โอเค เรียบร้อย โอ้ย ขึ้นมาให้ดีกูเถอะ อุ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กินสักหนึ่งกรึบ กูขี้เกียจไปแปะรถละ เดี๋ยวรถแม่งบิน นี่อะไรเนี่ย ออย เก็บไปด้วยเลย ออย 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 ไปเลย รถจะบินหรือไม่บิน ผมเสี่ยงกับถังน้ำมันขวดถังเนี่ย โอเค รถไม่บินนะครับ โอเค ไปต่อ เออ ไฟหน้ารถอยู่ปะยังอยู่ โอเค ดีละ ฮ่า รถแม่งกระโดดเป็นกบเลยเฮีย โอเค ยังวิ่งต่อได้ งั้นแปลว่าโอเค ถ้าวิ่งต่อไม่ได้เฮียแล้ว แล้วไหนปุ่มไฟเนี่ย ไฟอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นั่น นั่นอยู่นั่น เฮ้ย ระบบดีกว่าเยอะเลยอ่ะ มีบอกกรอบๆโชว์ด้วยว่าปุ่มไหนทำอะไรได้ เฮ้ย ไฟภายในรถเหรอ แหลกเฮียเลย ปิดก่อน เฮ้ย ปัดน้ำฝน นี่ปัดน้ำฝน เฮีย มันยังมีประโยชน์ต่อในเทสายหรอวะ เอานะปิดยังไงวะ ไอ้นี่ไง โอเค เดี๋ยวเจออะไรใหม่ เดี๋ยวก็ค่อยอัดคลิปแล้วกัน ไม่เดี๋ยวค่อยตัดไปตรงนู้นแล้วกัน ไม่งั้นยังเดิมๆอ่ะ แม่งเอ้ยกว่าจะตายแม่งเอ้ยแม่งโอเคเราเจอกล้วย เจอเบาะที่นั่งโคตร gaming เลยไม่เอาดีกว่าแม่งเดี๋ยวรถกูบิน แล้วก็ ไม่มีเหี้ยเลย อ้าวแม่งเจริญพอแล้วกูสตาร์ทติดทิ้งไว้ด้วยโอเค แล้วหลังคาไม่มีอะไรหรอก เนาะ เชื่อว่าไปปิดรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งรถกูขบูมอีก โอเครถกูไม่บึ้ม <laughs> โอเครถกูไม่บึ้ม โอ้กูต้องเสี่ยงกับกล้วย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 ถ้ากล้วยทำรถคันนี้บินเดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ ช่องใหม่ช่องกูเป็นกล้วยแล้วกัน โอเครถไม่บินโอเคงั้นทุกคนครับเสียใจครับกูไม่ได้หน้าโปรไฟล์ใหม่ โอเคไปกันต่อดีกว่า อืมปิดใหม่ไปเลย อ่าเป็นการเจาะที่สวยงามมากแล้วตอนนี้รถเออเครื่องยนต์กูไปแล้วโอเคพวกซอมบี้พวกโง่ๆมานี่มาอันนี้กูต้องเบื่อเล่นกับมึงละซอมบี้มาเอาขวานไม่กินก่อนแล้วกันแล้วกูต้อง บ่นอีกแล้วว่าขวานกูติดตัวซอมบี้แล้วออกไม่ได้ อยู่ดีๆนะขวาน อยู่ไม่ดีกูกด dislike โอเคมันช็อตมันคิว โอเคโอเคหยิบได้ได้ได้คิวหนึ่งแล้วเอาค้อนต่อขวานค้อนกูโอ้ เอาขวานแล้วกันเอาขวานเอาขวาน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  โอ้พ่องไปกิน โอ้ขวานกูตกโอ้หลีบบีบ โอเคมันตายแล้ว อย่างน้อยขวานไม่ปักตัวเองตายห่า เฮ้ย ตายยังโอเคตายละมันจะบินหรือไม่บิน ไม่บินโอเค จังหวะเสียวครับท่านผู้ชมแล้วก็ กูชอบฟิสิกส์เกมนี้มาก กูเสียงมอไซค์แล้วมึงเป็นขี้กับตัวที่ขึ้น โอเคเสียงกินแบบมาครับคลาสสิก เฮ้ยนี่ water โอเคเก็บไปเติมหม้อน้ำ กูเกลียดอิฐก้อนอิฐที่มีรายละเอียดมากแม่งแหลกชิบหายเลย โอเค เราได้เอ้ยสมอเรือเผื่อเป็นอาวุธได้มาไม่ดีกว่าความคิดตื้นๆนี่อะไรเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย ไม่รู้เก็บเอา โอ้ยเอ้ยแม่งกว่ากูจะเดินไปถึงรถ ปลารถ ถ้าเป็นเกมนู่นกลัวตีนเขี่ยแล้วไม่ใช่ Dusty Trip แต่คืออะ The หรืออะไม่รู้ thelongdrive แล้วกันโอเคเรียบร้อย แล้วก็มีอะไรอีก Holy Brick Propane อ่าแย่มันไม่ระเบิด เหลือคอนทุบเดี๋ยวมันระเบิดโชว์หรือเปล่าวะมาคอนทุบ อ้าวแม่งไอ้เหี้ยเกมกาก ก็นี่ก็น้ำอีก อืมนี่ อะไรเนี่ย oil water ไม่เอาไฟดีกว่า ดูไฟดีกว่า ไปเย้ย โอเคไปต่อดีกว่าแล้วไม่ก็ไป ไป โอเค เอาเงี้ยเกม กูชนอีกรอบแล้วกูระเบิดอีกรอบกูออกเกม ไม่ดิกูจบคลิป ไปดีกว่ายาวๆเลย เออลืมบอกอย่างขับมาพันเมตรผมหยุดแล้วนะถ้าผมจบเลยถ้าจะขับถึงพันเมตรอะเพราะน่าจะยาว โอเครู้ไหมว่าทุกคนโอเครู้ไหมทุกคนรู้ป่ะผมจะบอกว่าอะไร โอเคครับผมสวัสดีครับผมช่อง Jajob แล้ววันนี้ผมมันยังไม่ปิดคลิปครับฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยครับบาย